รายการใหญ่เลยครับ ศึกวันอิทธิพลมหากุศลนะครับ ตีตั๋ว500 บาทครับ ดูมวยดีกินข้าวฟรีครับ ยกแรกครับ มุมแดงเพชรเมืองเดชน้ำเงินนี่ปกป้องนะครับ โอ้โหนี่ครับแม่ โดนมาก่อนนะครับ พยายามสอยล่างคืนเลยครับหมัดขวามาครับเพชรเมืองเดช พยายามออกพยายามใส่เลยนะครับเพชรเมืองเดชครับ ส่วนปกป้องพยายามอาศัยจังหวะเล่นทางมวยนะครับ ดูครับคู่นี้เกมต้นกับเกมปลายแล้วครับ หมัดขวาครับแทงเข่าขวาครับ แทงเข่าซ้ายครับ หัววันก็พยายามจะเครื่องร้อนเลยนะครับเพชรเมืองเดช แข้งขวาเตะมาครับ ซ้ายหน้าครับหมัดกระแทกเอาไว้ครับเพชรเมืองเดช มีจังหวะพยายามลุยก่อนเอาก่อนเลยนะครับศอกครับพยายามประเคนเข้าไป เตะมาก็เนี่ยครับเตะคืนครับหมัดขวาทิ้งเข้าไปครับ ในถึงตัวเสียบไม่เสียบแทงซ้าย โอ้นี่ครับแข้งขวาครับมาเตะสูงเกินครับ ทำเอาตัวเองนี่ล้มก้นจำเบ้าไปเลยนะครับปกป้อง เดินจะเข้าไปทำครับโดนถีบสกัดไว้ก่อนครับ ขวาเตะเจาะมาครับ หมัดซ้ายหน้าพยายามกระแทกครับเพชรเมืองเดช หมัดขวามาพยายามตบเข้าไปครับ อ้าวแหมลูกนี้ครับ โดนเจาะล่างคืนหมัดซ้ายครับ
จะเกิดเหตุกันตั้งแต่ยกแรกเลยเหรอ
ได้ลุ้นกันตั้งแต่หัววันเลยครับ
รุ่นใหญ่ๆครับ คล่อง โดนโอ้ย มีศอกสั้นนะคุณเอกนะแขนยาวๆแบบนี้ก็ศอกสั้นได้นะเอาดูงัดไปดีโอ้ยโดนเปล่าเวลาแม่เหลือ15วิยังมี
มาครับลุยต่อยกที่2นะครับ เพชรเมืองเดชเตะขวาไปครับปกป้องเตะซ้ายคืนมาครับ
ผมชอบจังหวะที่ทั้งคู่ จับในไล่แขนนะมันมีศอกให้เสี่ยวเนี่ยครับศอกซ้ายปกป้อง แล้วก็เพชรเมืองเดชศอกมาไหมเดี๋ยวดูเดี๋ยวพอโดนหลายๆทีมันทนไม่ได้มันต้องฟันคืนเอาดูครับเพชรเมืองเดชไม่สนแล้วครับก้มหน้าก้มตาเสียบไปก่อนคุณเอกยัดเข้าไปเสียบเข้าไป
นี่ครับในต่อในครับเสียบมา ตีคืน
เอา
อ้าวเด้งอีกทีหนึ่งครับก่อนจากขออีกดอกแล้วกัน
เร่งกันแต่ต้นเกมแบบนี้จังหวะไม่ทันหายใจจิ้มไปที่ลิ้นปี่ดี นั่งยองๆได้เลยนะคุณเอกนะ
นี่ครับยัดเข่าซ้ายเข้าไปครับ ในครับเน้นที่ในครับ เค้นกันหน่อยครับเค้นกันหน่อยครับ เอามาแต่เนื้อครับนี่ขวาแทงเข้าไปครับ พยายามเสียบซ้ายคืนมาครับแทงซ้ายคืนเหมือนกันครับปกป้อง
เดินชวนทะเลาะครับปกป้อง ว่าเพชรเมืองเดชไม่หนีครับเดินชนโอ้ยศอกซ้ายปกป้องโอ้ยมาเพชรเมืองเดชยังนิ่งครับ นิ่งหรือมึนไม่รู้ครับแต่ว่าตอนนี้เสียบเอาคืนปกป้องก็ยัดคืนเหมือนกันไม่ยอมครับว่าโดนศอกไปหลายทีเหมือนกันครับทางด้านของเพชรเมืองเดชแต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีคุณเอก
ปกป้องแกมีศอกมาสลับตลอดนะครับนี่ครับมาอีกแล้ว
ศอกซ้ายสั้นๆแม่แขนยาวมือยาวแต่ว่าศอกสั้นได้น่ากลัวครับ แต่ว่าจังหวะยัด กดแขนแล้วแทงยัดไส้ของเพชรเมืองเดชนี่ก็แม่ถ้าสะสมไปเรื่อยๆไปไกลๆนี่ได้ลุ้นนะคุณเอกนะ
ครับ เขาพยายามยัดได้น้ำได้เนื้อทั้งคู่ครับเตะขวาไปแล้วก็ตั้งไว้เลยครับ ปกป้อง
ดูครับเพชรเมืองเดชนี่แกไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆโอ้ยดูครับโดนแค่เอียงโอ้โหทนจริงครับคุณเอกเอาโดนกดแบบนี้เดี๋ยวดูศอกซ้ายมาแน่กดแบบนี้ศอกซ้ายมาแน่เอาแม่ไปปล่อยให้กดแบบนั้นยังไงเพชรเมืองเดชจะโต้ไหมศอกฟันคืนไปไม่ฟันโดนหักทิ้งไปโอ้โหเอาวิกฤตแล้วคุณเอกชุมพร
โอ้โหโดยเฉพาะศอกครับ ศอกของปกป้องอะครับโอ้เลือดมาแล้วพี่เต้
แกจะไปก้มหน้าก้มตาเสียบแทงอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องฟันสู้นะครับเพราะว่าดูครับศอกของปกป้องครับศอกซ้ายดูกดแบบนี้กดแบบนี้เดี๋ยวฟันอีกเดี๋ยวดูนะซ้ายดูศอกซ้ายดีๆแม่ปกป้องจังหวะกดได้เปรียบครับดูครับแม่กดแล้วฟันกดแล้ว จังหวะสับจังหวะฟันจังหวะอ่อนนี่แม่ มันเลือกได้ดีเหลือเกินครับเดี๋ยวมาดูครับยกนี้ครึ่งทางครับเชื่อเหลือเกินว่าเพชรเมืองเดชต้องเปลี่ยนแผนแล้วครับเจอแบบนี้เข้าไป ลุยกันต่อครับเพชรเมืองเดชหมัดนำเข้าไป โยกขยับครับได้ยาวนะครับแต่ว่าดูครับว่ายังไงจังหวะจับในตีดีครับแต่ว่าโดนฟันคืนตลอดเอา โดนฟันจนหน้าแหกแล้วเอาดูปกป้องขวางหน้าดูครับจังหวะของปกป้องนี่มือขวานี่จะเอานวมปิดหน้าปิดจมูกแล้วก็ให้มองไม่ถนัดหายใจไม่คล่องครับ แล้วก็ซ้ายกดแขนแล้วก็ฟันจับเข้าไปครับ นี่ครับมาแล้วครับศอกของทางด้านเพชรเมืองเดชนี่แล้วต้อง งัดมาฟันบ้างนะครับถ้า จะหาจังหวะ เปลี่ยนเกมให้ตัวเองให้ได้ครับแม่เพราะว่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาเสียบอย่างเดียวนี่แม่ ปกป้องไม่ตกใจไม่สะดุ้งครับ เด้งตีไปครับปกป้องขวางหน้าเนี่ยครับจังหวะขวางหน้าแก้ไม่ได้ครับเพชรเมืองเดชจะแก้ยังไงครับ ประกบในขวางหน้าแล้วโดนทุกทีครับแม่ ต้องดูแล้วก็มาถึงตรงนี้นี่ต้องบอกว่าอึดอัดไปหมดแล้วครับเพชรเมืองเดชแต่ว่า ความดื้อของเขาครับดูครับความทนความแกร่งครับ เชื่อเหลือเกินครับว่าจุดเด่นตรงนี้ครับ ทีมงานเพชรยินดีมองเห็นครับมองว่าเกมน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ครับเดี๋ยวดูครับ ใครเชียร์อยู่ก็เอาใจช่วยแหละครับเกมแบบนี้ต้องเชียร์แหละครับ ไม่หยุดเดินไม่หยุดออกครับเอาเร่งเข้าไป อย่าหมดอย่ายุบนะครับปกป้องครับ ถ้าชกในเกมตัวเองแบบนี้ต้องบอกว่าสบายครับ แต่ว่าดูจากเกมของเพชรเมืองเดชที่เดินไม่หยุดแบบนี้นี่หวังเกมยาวหรือเปล่าโอ้โหฟัน แม่หวังเกมยาวหรือเปล่านี่ครับแต่ว่าไม่ยาวแล้วครับแบบนี้ฟันเข้าไปเสียบเข้าไปอย่าหมดอย่ายุบสายไฟขาดหรือเปล่าไฟรั่วหรือเปล่าคุณเอกบนเวที
โอ้สงสัยมีคนช็อตแล้วครับแบบนี้ครับ อ้าว ลุยครับเพชรเมืองเดชแทงเข้าไปครับปกป้องพยายามตีสู้ตีคืนสับมาดิเอาสับมาสิ
เอา ฟันไปเหอะ เพชรเมืองเดชบอกฟันไปเลยไม่เป็นไรโดนไปหลายทีดูหน้าแหกขนาดนี้ยังเดินได้โอ้หัวใจนี่สุดจริงๆเด็กคนนี้
เหมือนบ้าเลือดเลยไหม <laughs> ยิ่งโดนยิ่งเดินแล้วครับ
นี่ไงแพ้ชนะไม่รู้ต้องชมแล้วครับชกแบบนี้ แล้วก็ต้องให้เครดิตปกป้องแล้วครับแม่ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยดูครับพยายามเดินสับเข้าไปเอาจะติดเบรกครับคุณเอกจะหยุดการเดินด้วยการเดินคืนบ้างตอนดูครับฟันกันแล้วสับกันแล้วเอายังไงแบบนี้เอา
เปลี่ยนจากรับมาเป็นลุกครับ
ยังไง
นี
โอ่
เอาผัดกันรับผัดกันลุกกันแล้วแบบนี้เอา
้ย แม่กำลังจะได้กระโดดเฮครับโดนดอกนี้เข้าไปที่ต้องค่อยๆนั่งลงไปแล้วคุณเอกกองเชียร์
เดินเข้าไปครับเพชรเมืองเดชเตะเข้าไปก่อนครับ เจอดักกระทุ้งไว้เอาสับไม่โดนสับคืนเดียวไม่เห็นจะยากเลย
โอ้ โหฟันไปอีกเอา โอ้โห นี่คือความสวยงามของมวยไทยครับ อวัยวะทุกส่วนนี่เป็นอาวุธได้ครับโอ้โหแต่ว่าหน้าปูนะครับโหนกแก้มด้านขวา ดูชมหน้าของปกป้องครับแม่ยังหน้าใสอยู่ครับ ยกนี้ยกที่ 4ถ้าบังลีอยู่นี่จะบอกว่าจับตาดูดีๆไหมคุณเอก
เอาเดี๋ยวดูครับ จับตาดูดีๆมีไม่มีครับ
ไปเข้าไปก่อน
แต่ที่แน่ๆเพชรเมืองเดชพยายามลุยเอาดอกนี้ครับแม่
โอ้
ไปเสียเหลี่ยมแล้วโดนแทงเสยครับแม่เสียหลักไปแล้วครับ
นี่แหละครับจุดที่ทำให้ทางด้านของปกป้องครับ นี่ครับแม่เหลี่ยมนี้ครับโอ้โห กระตุกแล้วแทงเข้ามุมครับแม่ส่งโรงหมอแล้วครับแบบนี้คุณเอก
โอ้โหเดินทะเลอร์ทะล่าเข้าไปที่เสียเหลี่ยม2ครั้งแล้วนะครับเพชรเมืองเดชครับแต่อาศัยลูกบูลูกชู้ลูกสู้ลูกชนเลยครับล้มไปอีกแล้ว
นี่โอ้ นี่ครับด้วยความมุ่งมั่นแหละครับเดินเร่งเกมที่จะเอาคืนครับ เร่งไป มันก็เลยทำให้แผนการชกนี้อาจจะ ไม่ได้เต็มกำลังไม่ได้เต็มสูตรเท่าไหร่ครับ อาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกเข้ามาด้วยครับทำให้นี่แหละครับเพลี่ยงพล้ำไปเลยครับตอนนี้ เนี่ย แม่ทำอะไรก็เสียท่าไปหมดแล้วครับคุณเอก
คือเดินก็จริงนะครับเพชรเมืองเดชครับแต่ว่าปกป้องพยายามมาใส่ลูกเหลี่ยมมาครับ พยายามหักเหลี่ยมพยายามผ่อนหนักเป็นเบาครับ เดินลุยต่อครับเพชรเมืองเดช ปกป้องกระแทกซ้ายไว้คอยดักไว้เตะขวาครับเพชรเมืองเดชถึงตัวครับถึงตัวเจอกำแพงแทงไม่ได้ครับ
อึดอัดกดดันแต่ก็ดูหัวใจของเขาครับเพชรเมืองเดช เด็กคนนี้นี่แม่จับตาแล้วครับ ให้เขาใช้เวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับหัวใจแบบนี้นี่ผ่านอยู่แล้วครับต้นโดนหมัดโดนศอกหน้าสะบัดหน้าสั่นน้ำกระจายครับคุณเอกแต่ว่าอยู่ได้ครับดูครับแม่
คือทนดีสู้ดีนะครับ
แต่ก็อย่างนั้นนี่แค่ยก4นะ ครึ่งยกแรกไอ้ครึ่งยก4นะนาทีครึ่งไอ้เนี่ย ดูเหมือนว่าทั้งสองคนนี้จะหมดก๊อกแล้วหรือเปล่า โอ้ยหมุนหมุนหมุน เอาใครเร่งได้นี่ต้องบอกว่า มีโอกาสสายๆเอาเสียบแทงคุณเอก
คือพอทำเขาแล้วแหม เจาะไม่ได้แล้วเนี่ยตัวเองก็กลายเป็นแบบออกลูกแบบนี้ไปเลยครับเพชรเมืองเดชครับ
มาถึงตรงนี้อาวุธเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วครับ ในยกนี้นะครับเพราะว่าเพชรเมืองเดชพยายามเร่งใช้ความขยันเข้าไป แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ปกป้องนี่ ไม่กดดันแล้วก็ไม่เหนื่อยมากครับแต่ว่าตอนนี้จุกกับโดนแทงครับ ไม่เหนื่อยมากแต่จุกดอกเมื่อกี้ครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาอยู่ได้และคุมสถานการณ์ได้คือหลักเหลี่ยมครับชั้นเชิงของเขานี่แหละครับ
ใช่
สำคัญเลยครับ แม่ถ้าเก๋านะรูปร่างเสียเปรียบครับไม่ต้องปะทะใช้หลักเหลี่ยม
ตื้อต่อแล้วครับเพชรเมืองเดชตื้อเข้าไปครับตื้อเข้าไปเสียบเข้าไป
เฮ้ยแต่ว่ามันยังไม่จบนะมันยังไม่จบนะเหมือนช็อตหรือเปล่าเนี่ยเหมือนช็อตหรือเปล่าเนี่ยคุณเอก เอา30 วิ เวลาทำไมมันนานจังนานหรือเปล่า
คือ ก็ใช้ได้อยู่อะ
สำหรับบางคนต้องนานแต่สำหรับบางคนอย่าเพิ่งหมดเอาแม่ถือว่าเร่งมาให้ได้ลุ้นอีกแม่ทางด้านของเพชรเมืองเดช ตรงหน้าได้ดีกว่าคนนั้นได้เปรียบครับ3 นาทีสุดท้ายกับคู่รองครับมวยมันสนั่นเมือง 4 ยกผ่านไปนี่ต้องบอกว่าถึงอกถึงใจครับ ทั้งอาวุธทั้งเลือดทั้งแผลแตกเดี๋ยวดูยกนี้ครับ3 นาทีเชื่อว่าเดี๋ยวมีเฮ
เดินลุยครับเพชรเมืองเดชครับ ยังไม่ปิดกล่องสักอย่างครับ หมัด ต่อยเข้าไป พยายามทุบเข้าไป ไม่ต้องไปสนใจครับ ใส่อย่างเดียวครับเพชรเมืองเดช ลุย ขอสักทีนะ แต่ว่าให้หน้าแข้งไปคืนครับ ปกป้อง
เหมือนจะ ปิดเกมปิดกล่องล็อกประตูปิดไฟเข้านอนแล้วครับทางด้านของปกป้องครับถ้ารูปเกมแบบนี้ครับ3 นาทีนี้ต้องหมัดต้องศอกครับเพชรเมืองเดชครับใครบอกให้มาเข่าครับยกนี้เอา ตามหลังแบบนี้ใครบอกให้มาตีเข่ามาต้องฟันศอกศอกอยู่ไหนแต่ว่าถ้าตีแบบนี้ก็ได้ลุ้นนะเอาแต่ว่าต้องตีให้ต่อเนื่องดิเอา
ยังมีเสียงเชียร์อยู่อ่ะ
แต่ได้ดูความเก่าของปกป้องครับจังหวะเมื่อกี้นี่โดนแทงสะดุ้งนะเห็นเลยว่าโดนแทงจริงแต่ว่าเขาเก็บอาการแล้วก็
ครับ
แก้เกมกันได้ดี ยังไงหมัดมาจะแทงให้น็อกให้ได้ครับดูครับมั่นใจ ตั้งใจตีให้น็อกครับแต่มวยเก่าๆแบบนี้กับ2 นาทีของเด็ก มันไม่ง่ายไงที่จะมาตีให้น็อก
ไม่ง่ายครับ
มันต้องหมัดต้องศอก ต้องหมัดต้องศอกมาไหม มาสิมาสิมาเอาฮึบฮึบมาเอาได้ต่อยก็ได้รู้ในเลือดมาแล้วนะปกป้องเลือดมาแล้วเลือดใครอ่ะ เอา
ก็สามารถ เรียกเลือดจากปกป้องคือได้เหมือนกันนะครับเพชรเมืองเดชนะครับ
ถึงแม้ว่าโอ้ยเลือดนี่ครับใต้ตาขวาครับโหนกแก้มโอ้โห แหมก็ต้องว่าสังเวยชัยครับเส้นเลือดสังเวยชัยครับแต่ว่ายังไม่คว้าชัยตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ยังแรงอยู่เหมือนเดิมครับ เพชรเมืองเดช
คือเพชรเมืองเดชก็ยังเอาอยู่นะครับ ยังเอายังทำอยู่ครับ ปกป้องก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับ
ต่อยให้ได้ลุ้นตลอดครับเพชรเมืองเดช หันมองเวลาแล้วครับปกป้องครับ มองเวลาแล้วเมื่อไหร่จะหมดสักที
<laughs>
เอา
เวลาของเราไม่เท่ากันซะแล้ว อีกคนนึงก็อยากให้เดินช้าๆอีกคนนึงอยากให้เดินเร็วๆอะครับ
เนี่ยครับแม่นาทีนี้แกก็ยังมั่นใจครับว่าจะตีให้น็อกให้ได้เนาะ
แต่อยู่ที่ว่าจะเจาะเข้าหรือเปล่าครับเพราะปกป้องแกละเอียดละเอียดครับเอาถีบไว้ก่อนครับ
แกแทงแรงแทงเจ็บจริงครับแต่ว่าแหมมันจะไม่ทันนะ ต้องหมัดต้องศอก
คือเรี่ยวแรงของเพชรเมืองเดชด้วยทำให้เกมมันช้าลงไปนะใจอยากจะเอาอยู่แล้วครับ
หรือว่า ก็ต้องชื่นชมปกป้องเลยนะครับไม่ตกใจเลยครับ มาแบบไหนไม่ว่าจะชุดอะไรนี่แกตั้งรับแล้วก็ตอบโต้ได้ดีครับ แม้ว่าจะตอบโต้ได้ดีแต่ก็ต้องมีครับมีแผลแตกนะครับโหนกแก้มด้านขวา ส่งสัญญาณสงบศึกในช่วง5 วินาทีสุดท้ายดูครับไม่หยุดเอกชุมพร เด็กคนนี้นี่ไม่หยุดไม่หยุดจริงๆนี่ครับแฟนมวยปรบมือชื่นชมเลยครับแม่
ดื้อนะ <laughs> ดื้อดีแล้วครับ
สู้ได้ใจครับ